สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คลิป ซื้อของเข้าบ้าน อี พี หนึ่งจุดสอง แล้วครับ ผมใช้คำว่า อี พี หนึ่งจุดสอง นะ เพราะว่ามันเป็นวันเดียวกันช่วงเวลาเดียว เป็นแบบวันเดียวกันอยู่ในเดือนเดียวกันอะแต่แค่คนละช่วงเวลา รอบแรกผมมาซื้อช่วงเที่ยง และตอนนี้เป็นเวลาก่อนเข้าบ้านครับ เวลาประมาณสองทุ่ม ก็คลิปอาจคลิปนี้อาจจะพูดน้อยสักนิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องเน้นขับรถ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอเดินพูดเหมือนเมื่อช่วงเหมือนเมื่อตอนเที่ยงนะครับ เพราะว่ากลางคืนคนมันเริ่มน้อยเราสามารถขับรถเข้ามาได้นะครับ เราก็เลยเลือกใช้วิธีการขับรถเข้ามาแทน แล้วก็ระหว่างการขับรถเราก็จะไม่พูดนะครับ เพื่อความปลอดภัย ก็เดี๋ยวเราจะไปกันสองที่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดคลองเตยเป็นที่แรกจะไปซื้อปีกบนครับ ปีกไก่บนที่เป็นน่องเล็กอะสักหนึ่งกิโล แล้วเดี๋ยวก็จะแวะเซเว่นไปซื้อของใช้อื่นๆที่เซเว่นนะครับ ของใช้ของกินอื่นๆ อืมเมื่อกี้ตรงไปไม่ได้ครับ มันติดรถ รถมีรถใหญ่สวนมาครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปเข้าทางอื่นดีกว่า ก็หน้าจออาจจะมืดๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่าในตลาดคลองเตยมัน ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีแสงไฟ ไม่ค่อยมีแสงสว่างครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงตรงที่เขาขายของสดกันมีแสงสว่างเยอะๆ เดี๋ยวก็จะเห็นเองครับ ผมเอาปีกบนโลนึงครับ เท่าไหร่ครับปีกบน ก็เราก็มีรถส่วนตัวเราก็มีมอเตอร์ไซค์ เราจะไปไหนก็ได้ครับทำงานขับ Grab เราก็ใช้มอเตอร์ไซค์เราเนี่ยเราจะมาซื้อของซื้อวัตถุดิบเข้าบ้านเราก็มาที่ตลาดสดคลองเตยได้ครับ มีให้เลือกครบทุกอย่าง ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมากกว่าตลาดคลองเตยก็คงต้องเป็นตลาดไทยแล้วล่ะครับแต่ตลาดไทยมันขายส่งนะ ตลาดคลองเตยอ่ะมีครบทุกอย่างจริงครับ แต่ถ้าจะครบกว่าตลาดคลองเตยก็คือต้องไปซื้อส่งที่ตลาดไทยแล้วล่ะ มีวัตถุดิบทุกอย่างตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ นี่ครับเราซื้อมาแล้วครับปีกบน กิโลละเจ็ดสิบห้าบาทกิโลละแปดสิบห้าบาท โอเคเราได้มาแล้วครับได้เงินทอนมาแล้วเดี๋ยวเราขับรถไปเซเว่นกันต่อเลยครับ ไปซื้อของใช้ที่เหลือที่เซเว่นอีเลฟเว่น ก็เซเว่นอีเลฟเว่นจะอยู่ไม่ห่างมากครับผม ถ้านับเป็นรัศมีเส้นตรงนะไม่เกินห้าร้อยเมตร แต่เราอาจจะต้องไปเสียเวลาไปอ้อมกลับรถครับก็ประมาณหนึ่งกิโล ก็เรากำลังจะขับรถออกจากตลาดคลองเตยแล้วนะครับผม เซเว่นอีเลฟเว่นที่จะไปก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดคลองเตยครับเยื้องๆกับตลาดคลองเตย ครับตอนนี้เรามาถึงเซเว่นแล้วนะครับ ก็อยู่ใกล้สนามฟุตบอลทีมสโมสรการท่าเรือของไทยพรีเมียร์ลีกนะครับนู่นตรงนู้นเขาก็ซ้อมบอลกันอยู่ คือเป็นนักบอลของไทยพรีเมียร์ลีกจริงๆเลยนะครับ ซ้อมบอลกันอยู่เป็นของทีมท่าเรือเลยครับ แต่ว่าเราไม่ได้สนใจอันนั้น วันนี้เราจะนี่มาซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่น เกือบลืมแล้ว เกือบลืมดึงกุญแจออกจากรถ เดี๋ยวรถหายจนได้ โอเค ที่จะซื้อหลักๆก็มี น้ำอัดลม ก็คือเป๊ปซี่อ่ะ แล้วก็น้ำมันพืช แป้งทอดกรอบ หลักๆสามอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีนมอีกสักอย่างหนึ่ง หลายๆคนแบบโตอายุเยอะอาจจะติดเหล้าติดเบียร์ติดบุหรี่ ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ผมอะตอนนี้ผมอายุยี่สิบสี่แล้วนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วผมยังติดนมอยู่เลย ก็เมื่อกี้ตะกร้าซ้อนมาใบหนึ่งนะครับ ก็มาหาซื้อของกันเลยดีกว่า น้ำมันพืชขวดจัมโบ้ขวดละร้อยสิบเจ็ดบาท เดี๋ยวเดี๋ยว ของยี่ห้ออะไร น้ำมันปาล์มเกสรร้อยสี่บาทเอง เอาน้ำมันปาล์มเกสรดีกว่าร้อยสี่บาท อืมครับ น้ำมันยี่ห้อทับทิมร้อยสิบเจ็ด น้ำมันเกสร ราคาร้อยสี่ ก็หยิบน้ำมันเกสรมา ร้อยสี่บาท ซื้อแป้งทอดกรอบโกกิ เอาไปทำไก่ทอดกินกันนะครับ ก็จริงๆพักหลังๆผมอาจจะใช้ชีวิตเหมือนจะติดหรูสักนิดนึงนะ เพราะว่า เออนานๆแม่จะมาหาเราสักทีหนึ่งไง ก็แบบ เขาเรียกว่าไง อยากให้แม่อยู่ดีกินดีอ่ะ อืมอันนี้ถุงใหญ่ไป เปลี่ยนถุงก่อน เอาโกเอาของโกกิดีกว่า ของโกกิสิบแปดบาทห้าสิบตังค์ ก็ถ้าตอนผมอยู่อ่ะ ถ้าแม่เห็นคลิปเนี่ย แม่อาจจะคิดว่าเนี่ยฟุกมึงชีวิตหรูอยู่สบายจัง แต่ตอนผมอยู่กับพ่ออ่ะ ผมไม่ได้กินหรูแบบนี้ทุกวันนะครับ ที่ผมทำขนาดเนี้ยผมทำเพื่อแม่นะ นานๆแม่จะมาหาผมสักทีหนึ่งที่กรุงเทพอ่ะ เออ ผมก็แบบอยากให้แม่ได้กินของดีสักหน่อย ก็ ซื้อทั้งคอเป็ดย่าง เอ็ม เค แม่บอกอยากได้พิมพ์เสนน้ำเหมือนผม ผมก็ซื้อให้ ซื้อของกิน ซื้อโดนัทให้แบบแม่อยากได้อะไรผมก็จัดให้อ่ะ ก็มีอะไรวะ ลืมละ แป้งทอดกรอบ น้ำมัน เป๊ปซี่ ร้อยสี่ ร้อย ร้อยยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ ถ้ารวมเป๊ปซี่ ร้อยยี่สิบสองบาท ร้อยยี่สิบสอง ร้อยหกสิบสี่ ร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบตังค์ ก็ถ้าคลิปนี้พ่อแม่เห็นมามาเห็นคลิปผมย้อนหลังวันใดวันหนึ่งอ่ะ ผมจะบอกเลยว่า ที่ผมใช้ชีวิตเหมือนจะติดหรูเนี่ย มันจะถ่ายคลิปซื้อของเข้าบ้าน เออทำอวดเอาหน้าหรือเปล่า ก็ไอซื้อของเข้าบ้านอ่ะ พ่อก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าผมซื้อประจำทุกเดือน แต่ซื้อของกินหรูๆมาแบบมาทำไก่ทอด ซื้อคอเป็ดย่างมาอย่างเงี้ย ซื้อขนมโดนัทมาอย่างเงี้ย ก็คือนานๆแม่จะมาหาหาผมที่กรุงเทพสักทีนึงไง ก็เออเลี้ยงแม่สักหน่อย เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดอยู่แล้วอ่ะ ไหนๆแม่ก็มาหาผม เออผมก็เลี้ยง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ ร้อยสี่ อันเนี้ยร้อยสี่สิบหก ร้อยสี่สิบหก ร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบตังค์ ก็ตีสักร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบห้า ดูเงินก่อน โอ้ เงินแทบจะพอดีเป๊ะเลย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบคลิปเลยนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นซื้อของเข้าบ้าน อี พี หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้วด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไปขอไปจ่ายเงินก่อนนะครับ บ๊ายบาย